ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
คุณผู้ชมครับไทยไทยมาร์เก็ตในรายการด้นสยามวันนี้ครับมีแขกรับเชิญเช่นเคยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อหลังจากที่ช่วงท้ายเบรกที่แล้วเนี่ยผมได้บอกคุณผู้ชมไปนะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึง มะยมจิ้มพริกเกลือมะดันพริกเกลือกะปิฝรั่งโรยผงบ๊วยกระท้อนทรงเครื่องกะปิหวานมะม่วงน้ำปลาหวานนะฮะที่ผมพูดไปเนี่ยแน่นอนคุณผู้ชมต้องคิดถึงพวกแบบผลไม้แล้วก็ต้องมีแบบว่าไอ้น้ำจิ้มเครื่องจิ้มของเขาอะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะแต่ว่าคุณผู้ชมคิดผิดหมดเลยถ้าคิดแบบนั้นนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้ครับในไทยไทยมาร์เก็ตของเราแขกรับเชิญที่มาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับไอศครีมครับคุณผู้ชมครับเป็นไงตกใจไหมฮะนั่นคือรสชาติแล้วก็หน้าตาท็อปปิ้งที่เขาโรยนะฮะลงไปบนไอศครีมของเขาน่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันครับกับไอศครีมภายใต้แบรนด์ onemore นะฮะสโลแกนเขาก็เก๋มากๆเลยทีเดียวถามเจ้าตัวดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงสโลแกนคืออะไรจุดเด่นของเขาที่มากกว่าที่ผมพูดเนี่ยมีอีกเยอะเลยทีเดียวเห็นหน้าตาแล้วจะร้องว้าวนะฮะวันนี้ไปพบกับเขาทั้งสองท่านเลยแล้วกันนะครับขอต้อนรับคุณปัญจรัตน์วงศ์นภาพันธ์นะครับแล้วก็คุณนวรัตน์วงศ์นภาพันธ์ทั้งสองท่านเข้าสู่รายการด้นสยามในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสองท่านเลยครับ
ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่โจ้นะคะ แล้วก็พี่เปิ้ลเนา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ะ ก่อนอื่นเลยสงสัยชื่ออะทำไมต้องใช้ชื่อไอติมว่า onemore คะ
คือไอติมไอศครีมโลโก้แบบนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้สื่อว่าทานถ้วยเดียวไม่เคยพอ
ใช่
ต้อง
อืม
ทานแล้วต้องทานอีก
ทานแล้วต้องทานอีกด้วยความที่ติดใจในรสชาตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่สโลแกนเนี่ยของเราจะมีชื่อว่า one never enough
อ๋อ
ค่ะถ้วยเดียวไม่เคยพอเป็นชื่อที่ฟังแล้วเรียกง่าย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความหมายที่ดี
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
one never enough นะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมทราบมาว่าทางทั้งสองท่านเนี่ยก็คือทำไอติมอยู่แถวนนทบุรีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าทำมาเป็น10 ปีแล้วหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ของเราก็ตีราวๆประมาณ11ปีได้แล้ว
ใช่ค่ะ 11 ปี
11 ปี
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โหมีหน้าร้านไหมฮะ
ตอนนี้ของเราเป็นเน้นในเรื่องของการขายส่ง
ขายส่ง
นะคะ แล้วก็ขายส่งตามร้านอาหารหรือว่าตามแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มี modern trade นะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ในเรื่องของการ Delivery ก็มี
ครับ
อ่า
ถึงแม้จะไม่มีหน้าร้านก็แต่ก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะ
ค่ะ คือเท่าที่ฟังมาเนี่ยพอทราบแล้วล่ะว่าไอติมของร้านพี่เปิ้ลพี่โจ้เนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นแต่อยากรู้ว่ามันแตกต่างอะไรยังไงอีกบ้างคะ
คือไอศกรีมของ onemore เนี่ยจะเน้นในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักแล้วก็รสชาติจะต้องอร่อยนะคะ
ค่ะ
ครับ
โดยที่ตัวที่จะเน้นจะเป็นไอศกรีมผลไม้ไทย
ครับ
เพราะ
อืม
บ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะเราจะเด่นในเรื่องของผลไม้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ผลไม้ครับ
เราจะหยิบอะไรมาทำเป็นไอศกรีมมันก็ควรจะต้องเป็นไอศกรีมที่ เป็นผลไม้รสเปรี้ยว
ค่ะ
นะคะเพิ่งจะมาทานกับพวกท็อปปิ้งแบบไทยๆ
แต่ที่ผมนึกออกรสเปรี้ยวนี่ก็มีมะนาว
ค่ะ มะดัน
มาดันด้วยเหรอครับ
ใช่ของเรามีตอนนี้ที่เป็นไฮ
อ่า
โอ้โฮ
ไลท์ของเราก็จะเป็นตัวมะยมค่ะมะยมพริก
มะยมกับมะดัน
อา
เกลือ
โอ้โหนี่อันนี้คือตัวอะไรฮะอันนี้
ค่ะ
อันนั้นรสมะกอกน้ำค่ะ
คือรส
อันนี้เป็นมะดันค่ะ
นี่มะดัน
อันนี้
อันนี้มะดัน
อันนี้มะดัน
มะดัน
ที่พูดเมื่อสักครู่
มะดันพริก
ใช่
นะฮะ
ใช่
แต่ว่าตัวนี้เราจะมีไฮไลท์ตรงตัวจิ้มนะคะ
เกลือนะคะ
ครับ
จะเป็นพริกกะปิ
ค่ะ โอ้โฮ
เดี๋ยวนะฮะคือ
ที่มาราด
ไอศครีมรสชาติแปลกๆก็ไม่พอต้องมีตัวจิ้มอีก
ใช่
ใช
ใช่
ใช่ค่ะ
่
โอ้โห
ท็อปปิงก็แปลกนะคะ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่าง
โอ้
แปลกและแตกต่างและอร่อยค่ะคือเรา
เออ
นี่
จะมีท็อปปิ้งแบบไทยๆ
อันนี้รสชาติอะไรฮะ
อันนี้เป็นรสกระท้อนทรง
กระท้อน
กระท้อนทรงเครื่อง
เครื่องค่ะ อันนี้
แล้วก็
กระท้อน
มะนาวมะนาวที่พูด
อ่ะมัน
มะนาว
ถึง
อันนี้มะนาวยังพอเคยเห็นบ้าง
ใช่ ค่ะ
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 เนี่ยมะนาวนี่ถ้าเกิดท็อปปิ้งนี่ต้อง top อะไรฮะ
แต่
พริกเกลือ
พริกเกลือหรือไม่ก็เป็นน้ำผึ้ง
พริกเกลือ
ใช่
โอ้โห
อื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ฮือ
นี่มันแปลกตรงนี้
ค่ะ
ไอ้นี่มะขามค่ะมะขาม
โอ้โฮ
โอ้โหหลาย
มะขามก็มา
มะนาว
รสชาติมาก
คลุกกับบ๊วย
มะขามคลุกกับบ๊วยอ
อ่าใช่
ครับ
า
เพิ่มรสชาติก็จะ
อือหื อ
อ่า
เป็นรสเปรี้ยวๆแล้วตัดกับความเค็มของบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเข้ากันพอดี
ครับ
โดยที่สูตรของไอศกรีมของ onemore เนี่ยจะเด่นในเรื่องของรสชาติเราพยายามที่จะคือน้ำจิ้มพวกนี้มันทำได้ง่ายอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เราจะทำยังไงให้ไอศกรีมตัวนี้เป็นสูตรเฉพาะของ onemore คือทานแล้วต้องรู้ว่าอันเนี้ยคือเป็น onemore เอกลักษณ์ของเราคือเราต้องเข้มข้นแล้วก็
ครับ
อืม
ทานแล้วต้องรู้เลยว่าเป็นผลไม้ชนิดนั้นๆ
อื
ใช่
แล้วก็จะต้องเป็นสูตรที่
ม
สามารถเข้ากับน้ำจิ้มได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นไอศกรีมมะยมแล้วจะทานกับน้ำจิ้มอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือ
อ๋อ
อืม
เราต้องมีความคือน้ำจิ้มเนี่ยมันก็แรงในระดับหนึ่งแล้วคราวนี้ในเรื่องของผลไม้จะทำยังไงให้มันแบบว่า
ค่ะ
เข้มขึ้นมาอีก
มันต้องแรงสู้กันได้
ค่ะ
ใช่แต่ของเราจะไม่มีใส่พวกสารเคมีนะคะจะทำจากผลไม้ล้วนเลย
ถูกไหมครับ อืม คือ nature ไปเลย
อืม
ใช่
ค่ะ
นะฮะโอ้ทีนี้อย่างที่ทราบแหละอย่างไอศครีมเนี่ยผมก็ชอบทานมากนะแต่ผมก็เห็นแต่แบบว่าพวกวานิลาพวก
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ช็อกโกแลต
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นนะฮะแค่นั้นผมก็ว่านั่นก็แบบคือไอศครีมแล้วแต่ของเราคือมีแบบนี้แล้วยังมีท็อปปิ้งมาราดมีน้ำจิ้มมาโรยมากินด้วยเพิ่มขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะ
ใช่
รสชาติทั้งหมดตอนนี้ประมาณกี่รสชาติครับ
ของเรานี่จริงๆแล้วเกือบ70รสชาติแล้วค่ะ
เกือบ7โอ้โห
โอ้โฮ
ใช่
แต่ทั้งนี้
คือ
เพราะว่า
ค่ะแต่ทั้งนี้คือรวมทั้งไอศกรีมผลไม้ไอศกรีม
อ่า
ค่ะ
กลุ่มนมและโยเกิร์ตด้วยนะคะ
ใช่
ครับ
ค่ะรวม
อ๋อ
เพราะเราจะครอบคลุมทุกรสชาติที่
ทุกอย่าง
คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้มีแค่แบบว่าเป็นรสชาติผลไม้ไทยแต่ก็ยังมีรสชาติอื่นๆที่เป็นรสชาติทั่วๆไปด้วย
แบบว่าคนต้องการ ใช่ ใช่เป็นแนว
อา
ค่ะ
นมแฟนตาซีก็มีแนว
ครับ
ค่ะ
โยเกิร์ตก็มีแนวผลไม้ฝรั่งก็มีอะไรเงี้ย
อื ม
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
อา
ก็จะ
อันนี้
ครอบคลุมทุกความต้องการ
ค่ะ
ครับแล้วอย่างพวกนั้นนี่ต้องโรยอะไรอีกไหมต้องมีท็อปปิ้งอีกไหม
ไม่ต้องโรยค่ะแต่ว่าคราวนี้มันจะมีในเรื่องของสูตรไอศครีมนมเราก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ค่ะ
เราก็จะมีเป็นรสที่ไฮไลท์ในเรื่องของรสชาติก็จะดีไซน์ให้มันเป็นรสของเฉพาะ onemore อย่างเช่นไอศ
ครับ
อืม
ครีมรส Rocher นะคะหรือจะเป็นรส
ค่ะ
ที่ไฮ
นมตาหมี
อ
หรือไม่ก็
รสวาซาบิปูอัด
า
เอ้ย
อุ๊ย
อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เ
มีรส
อ่า
พิ่งเคยคิดนะ
วาซาบิด้วยนะ
ใช่
แบบอย่างนมตราหมีเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเขา
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่
เออพอเอาทำเป็นไอศกรีมก็คือถ้าเกิดว่าคงกลิ่นของเขาไว้ได้เนี่ยเราก็จะแปลกไม่เหมือนใคร
คือ เรา
ใช่
ด้วย
ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขามาทำเลย
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
ไม่ได้ว่าใช้ลอกเลียนแบบเลยคือเราให้เกียรติในเรื่องของเครดิตของเขาด้วย
ม
ใช่
คือ
ครับ
ค่ะ
ใช้ของเขามาทำเป็นไอศกรีมเลย
ครับวัตถุดิบ
อา
ค่ะ
ก็คือมาจากนั่นเลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีรสซูกัสอะไรเงี้ยก็ทำจากซูกัสแท้ๆเลย
นี่แหละฮะ โอ้โห
โอ้โฮ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แหมคือพวกนั้นนี่ที่จริงก็น่าสนใจมากๆนะ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ว่าต้องมาดูตัวไฮไลท์ดีกว่าคุณผู้
อ่า
อันนี้
อืม
ชมถ้าเกิดว่าเอามาดูทุกตัวเนี่ยคงไม่หมดวันนี้
ไม่หมด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะมาคุยตรงนี้กันต่อนะฮะอย่างถ้ารสชาติที่เกี่ยวกับเนี่ยที่เป็นผลไม้ไทยเป็นผลไม้เปรี้ยวแล้วก็มีเครื่องเคียงมีน้ำจิ้มของเขาเนี่ยมีประมาณกี่รสชาตินะฮะ
ค่ะ
12 รสชาติค่ะที่ตอนนี้เรา
12
2 อืม
จะเป็นแบบพวกเซตไฮไลท์ที่มันมีท็อปปิ้งไทยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีรสอย่างที่วันนี้เอามาก็อย่าง
อันนี้นึกภาพไม่ออกเดี๋ยวลองชิมดูไหมคะ
ลองชิมกันเลยไหมคะ อ่า
งั้นชิมเลยดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ขอแบบที่เป็นไฮไลท์ที่ขายดีที่
ได้ค่ะ ก็
ตัวนี้ที่ขายดีของเรา
แบบว่าคนเข้ามาจะต้องแบบสั่งรสชาตินี้อะไรอย่างงี้เลยนะ
จ้ะ
ค่ะอย่างตัว
อา
นี่ที่เป็นตัวแรกที่ขายดีของเราจะ
แรก
อันนี้คือ
เป็นรสมะยมพริกเกลือค่ะ
มะยมพริกเกลือ
มะยมพริกเกลือ
นี่ลองชิมดูได้ค่ะ
โอ้แค่
โรยพริกเกลือ
เวลาโรยก็ก็แค่โรยแค่นี้ใช่
แค่โรยเข้าไปแค่นี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตักชิมดู
แล้วก็ตัก ชิมได้เลยค่ะ
ลองทาน
ผมว่าทุกวันนี้แค่หามะยมธรรมดาทานนี่ก็ยากแล้วนะ
โอ้โฮ
อันนี้เดี๋ยว
ให้ดู
ลองกินฝรั่ง
ต้องให้ดู
หน้าตานะคะ
บ๊วยดูไหมคะ
อ่ะ
ค่ะ
คือ
งั้นฝรั่ง
คนละ
มันก็
บ๊วยเดี๋ยวผม
รสคนละ
จะเป็น
ลองดู
รสจ้ะ
แบบสีขาวๆเนาะโรยพริกเกลือสีชมพูลงไปมันก็จะตัดกับตัวผิวของไอติมนะคะอ่ะจะชิมแล้วนะ
ให้คุณแบงค์ลองชิมดูเป็นไง
อืม
ตาโตกันเลย
อร่อยอ่ะ
อ่า
ส่วนตัวนี้นะคะ
รสชาติมะยมเด่นขึ้นมาเลย
ใช
ค่ะ
่
อร่อยอร่อยอร่อย
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรสฝรั่งคลุกบ๊วยค่ะลองชิมดูได้
ฝรั่งแล้วก็เอาบ๊วยผงบ๊วยราดเข้าไปใช่ไหมฮะ
ชิมช้อนให้พี่ จ้ะ
โอเคฮะมานี่นะครับคุณผู้ชมคือสีสันน่ากินมากนะผมต้องบอกก่อนนะอันนี้ผมเป็นผู้ชายนะผมไม่ได้เบี่ยงเบนแต่อย่างใดแต่ว่า
อืม
<laughs> คือสีสันมันสวยจริง
อ่ะ
อืม
ๆสีเขียวอ่อนๆของฝรั่งแช่บ๊วยใช่ไหมฮะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ราดด้วยบ๊วยสีชมพูแดงๆเนี่ยอยาก
อ่า
อืม
ให้ดูมากคุณผู้ชมอ่ะดูสักนิดหนึ่งนะ อันไหนอันนี้อ่ะมางั้นขอดูหน่อย นี่นะคุณผู้ชมอยากให้ดูชัดๆมากเลย อันนี้คือท็อปปิ้งของเขานะครับเป็นผงบ๊วย
เป็นท็อปปิ้งไทยๆใช่ค่ะ
ผงบ๊วยนี่ก็คือต้องเป็นของเราที่ทำเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือเราจะออกแบบดีไซน์ให้มันเข้ากับไอศครีม
ใช่ค่ะน้ำจิ้มของเรา
ครับ
รสชาติของเราค่ะ
อ่ะไม่รีรอนะฮะเสียเวลามากเพราะว่าผมอยากชิม
นี่
น่าทานมากเลย
การันตีว่าบ๊วยเมื่อกี้อร่อยมากนะคะต้องมาดูของคุณเบนซ์ว่าจะอร่อยขนาด
ค่ะ อ่า
นี่นะนี่นะ
ไหนนะ ให้คุณเบนซ์เป็นคนการันตี
ลำดับต่อไปเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ
ค่ะ
ลองดูเป็นรส
อันนี้เป็น
มะดันกะปิ
มะดันกะปินะคะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวแบงชิมเองมะดันกะปิ
เป็นยังไงบ้างคะลอง
อร่อย อร่อยครับ คือผมเป็นคนชอบทานไอติมอยู่แล้ว
อืม
อืม
อันนี้คือหนึ่งรสชาติแปลก
ค่ะ
สองมันคงความเป็นฝรั่งแช่บ๊วย
รสนั้นๆ
อ่า
อ้าวเป๊ะเลยแต่ว่ามันชื่นใจตรงมันเป็นไอติมเป็นไอ
ค่ะ
ใช
ค่ะ
ศครีม่
ใช่
อืม
อร่อยอร่อยมาก
ไม่ต้องเคี้ยวค่ะไม่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ใช่
ต้องเคี้ยว
ทีนี้อะไรนะมะดั
ไม่ต้องเยอะ
มะดันใส่กะปิพริกเกลือ
นใส่กะปิ
ตัวนี้
เพราะบาง
นะคะ
จะเป็นตัว
คนจะคิดว่าเอ๊ะทำไมคนถึงกะปิทานกับไอศกรีมได้ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ต้องลองดู
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ลองไม่รู้นึกไม่ออกจริง
ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์เลยใช่ไหมคะ
ไฮไลท์ใหม่ของเราใช่
ค่ะ
รสนี้
ไฮไลท์ใหม่
ก็นะคะ
อ่ะช้อนเดียวกันได้ค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะคะ มะดันสีเขียวนะคะ ก็ตัดกับ
กะปิพริกเกลือ
พริกกะปิ
กะปิพริกเกลือนะคะ
ค่ะ
สีน้ำตาลน้ำตาลนะคะอ่ะ
คุณชิมไปผมกินอันเดิมต่อ
ทาน
ชิมแล้วนะคะ
ทานเปรี้ยวได้ไหมคะลองดูไหม
ได้ฮะได้อันนี้
ลอง
รู้
ลองดู
ชิมตัว
นะว่าคุณผู้ชมกำลังอิจฉาเราอยู่อ่ะ
ไม่ยอม
ของผมจะหมดแล้วเนี่ย
นี่ ไม่ว่าทานมะดันกับกะปิ แต่เพิ่มความเย็นเข้ามา
<laughs> ใช่
มันแบบยังคงใช่
ความนุ่มความเป็นไอศครีม
ยังคงความ รสชาติของมะดันยังอยู่ แล้วก็กะปิก็แบบว่า
ค่ะ
พูดได้เลยนะคะว่าอร่อยมากนะคะ
ครับ
รสชาตินี้
อันนั้นคือตัวอะไรนะฮะมะดัน
มะดันกะปิ
ใช่ลองดูไหมคะ
กะปิและด้านนี้ในมือ
ค่ะ
มะขามมะขามคลุกบ๊วยค่ะ
มะขาม
มะขามคลุกบ๊วยอ่ะอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน
มะขามคลุกบ๊วย
ลองดูลองดูเอาละเลย
นะฮะคุณผู้ชม คือแต่ละตัวอร่อยมากเลยอ่ะผมโชว์หน่อยมะขามคลุกบ๊วยเขาจะมีเนื้ออันนี้คือเนื้อมะขามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บ๊วยคือเป็นท็อปปิ้งที่ผมได้ทานในตัวแรกคือฝรั่งแช่บ๊วยไปนะฮะอ่ะนะลองหน่อยสักคำสองคำ
ใช่ใช่
ไอศครีมเนื้อเขาแน่นมากนะฮะแล้วแช่มาดีด้วยคุณผู้ชมครับ
<laughs>
นี่นะฮะ
ตัวต่อไปอยากให้เป็นแบบว่ามีท็อปปิ้งเยอะๆอย่างเนี้ยมีแบบไหนบ้างอ่ะ
อ๋อ
ของเรานะคะตัวที่มันพัฒนาขึ้นมาจากตัวพวกผลไม้
ค่ะ
ท็อปปิ้งพวกนี้แล้วก็จะเป็นพวกไอศครีมส้มตำไอศครีมเมี่ยงคำแล้วก็ไอศครีมยำมะม่วงค่ะ
ค่ะ อ่ะ อ๋อ ฉันจะเอาไอติมส้มตำมาเบน
โอเค
นั้นเติมกันเลย
เฮ้ย อ่ะนี
<laughs> นั่นไงที่เห็นหน้าตา
่เดี๋ยวนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
อยู่นะโอ
ทั้งสองท่านครับ
ที่เห็นในภาพ
้ยน่าทานมากเลยอ่ะ
อันนี้คือทานที่ร้านใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะทานที่ร้านค่ะจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
ค่ะ
คือณตอนนี้
โอ้ยเขา
อันนี้
จัดเป็นเซตใหญ่ขนาดนี้
ตัว ค่ะตัวที่เป็นส้มตำเมี่ยงคำยำมะม่วงเนี่ยจะขายเป็นงานอีเวนต์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น Delivery อยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเจอเราตามงานอีเวนต์ก็สามารถมากินได้เลยค่ะ
อืม อืม
ก็ได้เป็นเซตใหญ่แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยว
อ่าขออนุญาตเลยนะคะ
แล้วนี่
จะให้ทางคุณโจ้นะคะอ่ะ
ผมแบงครับ
อันนี้นะคะ
โอเคนั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะเดี๋ยวให้จัดเลยค่ะไอศครีมส้มตำใช่ไหมคะ
โรยให้เลย
ใช่ค่ะคือตัวไอศกรีมมันก็ทำจากผลไม้นะคะรวมกันหลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วรสชาติไอศครีมอย่างไอศครีมส้มตำนี่คือรสชาติ
เป็นรสชาติยังไงคะ
จะเป็นประมาณไหนฮะ
เป็นเหมือนประมาณยำผลไม้
ยำผลไม้
ยำผลไม้
ตำผลไม้ส้มตำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่จะมีมะม่วงนะคะฝรั่งใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะมี
แล้วก็
ใช่ค่ะ
มะเขือเทศแล้วก็
มะเขือเทศ ผลไม้นี่ก็ตามฤดูกาลที่เราชอบได้เลย
มะละกอนะคะแล้วก็อะไรนะ
แครอท
แครอท
ค่ะแล้วคราวนี้ก็จะมี
ตายแล้วเรียกแครอทไม่ถูกฝั่งนู้น
ใส่ถั่วด้วยนะคะ
ครับ
แล้ว
มีถั่ว
ถั่ว
ก็
ด้วย
กุ้ง
ถั่วนี้ไม่แปลกแต่ก็มีกุ้งแห้งด้วย
อ่า
ค่ะ
น่าทานมาก
กุ้งแห้งด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะมีน้ำยำโทษนะคะ
น้ำยำคืออันไหนคะมี 4อย่าง
น้ำยำตัวนี้ นี่ค่ะจะเป็นน้ำยำส้มตำ
อ๋อน้ำยำของส้มตำ
น้ำ
โอ้โห
โดยเฉพาะ
ส้มตำซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน onemore เลยนะคะให้มันเข้ากับไอศครีม
โอ้โห
นี่ค่ะ
เฮ้ยนี่ขนาดนี้เลยเนี่ยไอศครีมสมัยนี้
พัฒนาไปไกลแล้วนะคะตอนนี้
แล้วก็
<laughs> เดี๋ยวให้ดูหน้าตา
และอีกตัวนึง ให้ดูหน้าตา
ค่ะ
ของไอศครีมส้มตำก่อนนะคะ
ก่อน
นี่น่าทานไหมคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะ
น่าทานมากเลยอ่ะ
คุณแบงค์จัดเลยเชื่อผม
จัดเลยนะโอเค
เพราะว่าผมเห็นแววๆว่ามีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อ่า
นะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้ชม
ตัวที่
อันนี้ไอศครีมยังแข็งอยู่เนาะ
ค่ะลองทาน ค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวกระเด็น เป็นคนแบบว่าเรียบร้อยไงเบน
ใช่เปล่าเออ
นี่นะคะ จะชิมแล้วนะคะ ไอศกรีมส้มตำนะคะ
อ่ะลุ้นลุ้นอื้อหือ
ตัวรสชาติก็จะมีความเผ็ดนิดๆ
อร่อย อร่อย
ประมาณนั้นค่ะ
คือต้องทานให้มันคลุกเคล้ากันในคำเดียว
อ๋อ โอเค โอเคต้องแบบ
ค่ะ
ให้มันแบบว่า
ทั้งเครื่องทั้งไอศกรีมด้วย
โอเค
นี่ถ้ามีปลาร้าเป็นนอนต่อนนี่เขาจะชอบมาก
<laughs>
ฝั่งนู้น
ถ้ามีปลาร้าจะดีมากเลยนะคะ คุณผู้ชมขา
นั้น target เอาไว้ไปขายที่อีสานเพิ่มเติมใช่
อีสานนะฮะใช่ฮะอ่ะมาดู
นี่นะคะ
โอเค
ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ
ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ที่เป็นตัวที่ขายดีของเราเหมือนกันก็จะเป็นไอศครีมเมี่ยงคำนะคะ
ครับ เมี่ยงคำ
ค่ะ
ใช่
ก็เอามาเป็นไอศครีม
อันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะวิธีทานก็คือตัวไอศครีมเนี่ยมัน
เออ ครับ
ยกมาเลยก็ได้
ทำจากใบไม้อยู่แล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวแบงค์หยิบให้ค่ะ
ครับ
ค่ะรบกวนขอบคุณมากค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เวลาทานเนี่ยเราก็คือเราจะใส่เป็นเหมือนเมี่ยงคำห่อเลย
เดี๋ยวถือให้ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือจะมีใส่พวกหอมแดง
อืม
ใช่ไหมคะเวลาเราทานแล้วก็มีพวกขิง
ขิง
แล้วก็มีเปลือก
โอ้
เปลือกมะน
มะนาว
ครับ
าว
นะคะเวลาทานก็เหมือนกันก็คือตักไอศครีมกับเครื่องเหมือนเมี่ยงคำห่อแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีตัวนี้นะคะจะเป็นพริกไม่รู้ชอบกันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าชอบเผ็ดก็สามารถใส่ตาม
อ๋อพริก
อื
จำนวนได้
หั่นพริกเล็กๆใช่ไหมคะ
ม
ค่ะแล้วก็จะมีเป็น
โรยท็อปปิ้ง
ใส่พวก ถั่วกุ้งแห้งแล้วก็มีมะพร้าวกรอบนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถั่ว
อืม
ถั่วกุ้งแห้
นะคะแล้วก็กุ้งแห
้
ง
ง
เหมือนเวลาเรากินเมี่ยงคำยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
เป๊ะเลย
โอ้โหเป๊ะ
ก็จะเป็นเครื่องอย่าง
ค่ะ
เลย
นั้นเลยเครื่องเมี่ยง นะคะแล้วก็โอ้ย โทษนะคะ
ครับ
ใส่ตามที่เราชอบใจแล้วเราก็
อือหือ
จะมีน้ำเมี่ยง
แน
ซึ่งเป็นสูตรใช
ราดด้วยน้ำเมี่ยง่ด้วย
ราดด้วยน้ำเมี่ยง
่
ลืมไม่ได้คือน้ำเมี่ยงนะครับ
นะคะ อืม
โอ้โหดูสีสัน นี่เหมือนทานเมี่ยงเลยนะ
อ่าค่ะ
<laughs> เป๊ะเลยเครื่องเคียงเขา
คือส้มตำเมื่อกี้ก็รสชาติ
ลองชิมไหม
อ่า
แบบส้มตำเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช
ให้ดูหน้าตา
่
อืม
กันเต็มๆนะฮะสำหรับไอศครีมเมี่ยง
เวลาทานก็ต้องทานให้เข้ากันระหว่างทั้งเนื้อไอศครีมกับตัวเครื่องอะค่ะมัน
นี่นะ นี่นะฮะ
ต้องคลุกเคล้านะคะ
จะได้กิน ครบคำเมี่ยงคำพอดี
คลุกเคล้า
เออ
ในปากตัวเองเลย
ใช่
อ๋อ
อ่ะชิม
<laughs>
<chuckles>
ดีกว่านะฮะ อื้อหือนี่แหละฮะ
กินให้ครบเครื่องค่ะ
อื้อหือ
อ้าว
อืม เป็นยังไงเป็นยังไงคุณเบน
อืม ก็เป็นเมี่ยงอ่ะ
คือเมี่ยงเลยใช่ไหม
อืมใช่
เหมือนกันเลยเมื่อกี้ส้มตำก็คือส้มตำเลยแต่ว่ามันจะรสชาติหวานแล้วก็เย็นเพิ่มเข้ามาเพราะว่ามันเป็นไอติมนะคะ
เผ็ดนิด
ใช่ค่ะ
ชื่นใจชื่นใจ
แต่ไม่ทิ้งคำว่าส้มตำไม่ทิ้งคำว่าเมี่ยง
ใช
ๆค่ะ
คือเห่มือนเป๊ะอะยังคงความแบบ
ชื่นใจชื่นใจมาก
เอาจุดเด่นของส้มตำกับ
ชื่อนั้นๆ
อืม
เมี่ยงคำขึ้นมาให้เป็นรูปแบบไอศกรีม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นรสชาติใหม่เลยนะของการ
ค่ะ
ทานขนมอ่ะ
อือหือ
แบบ มันแปลกผมอธิบายไม่ถูกแต่ว่าอร่อยคุณผู้ชมอร่อยแบบที่เป็นเมี่ยง
อืม
อ่ะมันเป็นไอศครีมอ่ะ
เชื่อค่ะเพราะว่าเห็นตักไปสองรอบแล้ว
<laughs>
นะ
อร่อย
ค่ะ
ไม่ใช่ชิมแล้วล่ะอันนั้นคือเขาเรียกว่าทานแล้วคุณเบน
อร่อย อืมอร่อยอร่อยจริงฮะคือ
แล้วก็มีค่ะแล้ว
มีรสชาติไหนอีกบ้างคะ
ก็จะมีอีกตัวค่ะที่เป็นตัวใหม่ของแนวนี้นะคะก็จะเป็นรสยำ
ตัวใหม่เลยใช่ไหมคะ
ยำ
มะม่วงค่ะ
ยำมะม่วง
มะม่วง
โชว์หน่อย
เอออันนี้ชอบทานชอบทานนะคือเบื่อส้มตำแล้วก็เอายำมะม่วงบ้าง
ค่ะ
อ่าใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จะเป็นรส
ได้ค่ะ
อ่ามีอะไรนะ
ไอศครีมเป็นรสเหมือนแบบมะม่วงมายำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีเป็นรส มีหอมแดงนะ
อืม
ค่ะ
คะแล้วก็มีใส่เป็นมะม่วงฝอย
ค่ะ
นะคะส่วนพริกก็เหมือนกันก็คือใส่ตามความชอบนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ขึ้นมาเป็นมีถั่วกุ้งแห้งเหมือนเดิมแต่พิเศษคือจะมีเพิ่มปลากรอบ
ประกอบ
อ
นะคะ
อืม
าใช่เพราะว่ายำมะม่วงจะมีต้องมีปลากรอบด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
คือตอนนี้ของเราก็คิดว่าเราเป็นคนไทยอะค่ะเพราะงั้นตรงนี้ในเรื่องของการที่จะพยายาม
ค่ะ
ทำ
เอ้ย
ปรับปรุงหรือพัฒนาเขาเรียกไงนะ คือเราพยายามปรับไอตัวผลไม้หรือ
ครับ
ค่ะไอศกรีมผลไม้อา
ว่าเป็นพวก ไอศกรีมผลไม้หรือเป็นของคาวอะค่ะให้มันเป็นรูปแบบของหวานเพื่อที่จะให้คนเขาทานได้ง่ายมากขึ้นหรืออยู่
ค่ะ อืม
อืม
ในรูปแบบที่คนต่างชาติก็ดีเนี่ยเพราะว่าไอศครีมเป็นผลของหวานหลักของเขา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคราวนี้เขาจะเคยทานเมี่ยงคำแบบห่อหรือเปล่าล่ะ
อืม
เราพยายามที่จะปรับปรุงให้มันเป็นไอศครีมในรูปแบบที่เขาคุ้นเคย
ให้เขากล้าทานด้วย
ใช่แล้วมันเป็นการ
ค่ะ
รักษาวัฒนธรรมของคนไทยหรือการวิธีการทานของคนไทยขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
อืมนะฮะอ่ะดู
อา
ค่ะ
ทางนู้นดีกว่า
มาถึงหน้าตาของไอศกรีมยำมะม่วงนะคะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะหน้าตาน่าทานไหมคะคุณผู้ชมขา
ค่ะ
อะเดี๋ยวแบงจะชิมแล้วนะ ชิมดูซิว่ามันเหมือนยำมะม่วงที่เราทานกันทุกวันหรือเปล่านะคะทำไมต้องทำเสียงนุ่มหวานขนาดนั้น
อืม เออไม่รู้
เพราะว่าทานไอติมไงคุณ
คือวันนี้อย่าเรียกว่าชิมเลยเรียกว่ากินอย่างเป็นทางการ
<laughs> เฮ้ยแต่แบบน่าทานมากเลยอะชิมเลยแล้วกันนะ
เยอะมาก
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วผมบอกก่อนนะว่าอร่อยทุกรสจริงๆนะฮะแต่ละรสชาติคือมันมีความแปลกแต่ก็คือมีความเข้มแข็งในรสชาติของเขาอยู่
ขอบคุณค่ะ อืม
ค่ะ
อ่ะดูทางนู้นทางนู้นเป็นไงฮะ
ยำมะม่วงเป๊ะ
อย่างมะม่วงเป๊ะเลย
ใช่แต่เพิ่มความเย็นเพิ่มความกลมกล่อมเข้ามาอีก
อืม
กลายเป็นยำมะม่วงไอติมยำมะม่วงอร่อยที่สุดในโลกนะคะการัน
โอ้โห
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตีด้วยยกนิ้วให้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาจะไม่ที่สุดในโลกไหนคือเขามีเจ้าเดียวในโลกครับ
ใช่มีเจ้าเดียวในโลกด้วยสำคัญที่สุดเลย
อ่า โลกครับไม่ใช่ลวก <laughs> นะ อ่ะทีนี้ถามเรื่องแฟรนไชส์ดีกว่า ตอนนี้คือมีการขายแฟรนไชส์หรือไง
ค่ะ
เพราะว่าตอนต้นคือทั้งสองท่านก็บอกว่าของเราเนี่ยไม่เน้นหน้าร้าน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะ
ก็คือถ้าเกิดเป็นแฟรนไชส์ถ้าเกิดสนใจนะคะลูกค้ามีทำเลหรือมีหน้าร้านนะคะสามารถจะติดต่อเข้ามาหาเราได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นตามหน้าจอนะคะแล้วเราก็จะมีในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆซึ่งเราสามารถที่จะเสนอให้เหมาะกับทำเลของแต่ละที่ได้นะคะ
อืม ครับ
อืม
ให้โทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้คนที่ชมเราอยู่ตอนนี้แล้วแบบ
ค่ะ
อยากทานแล้วอะไปทานที่ไหนได้บ้างคะ
ก็ตอนนี้สามารถเข้าไปดูใน
เออ
Facebook นะคะ One More Ice Cream จะมีร้านที่รับไอศกรีมของเราไปจำหน่ายอยู่
ค่ะ
อย่างเช่นตอนนี้ก็
อืม
อืม
จะมีร้านชาบูนางในบางสาขาหรือจะ
ครับ
อา
เป็นชาบู
ชาบู
โกที่อยู่ตรงแถวพระราม3ก็มีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตลาดน้ำขวัญเรียมอะไรอย่างเงี้ย
อ
ค่ะตลาด
ค่ะตลาดน้ำอัมพว
อ
อัมพวา
า
า
ืม
ค่ะ
มีค่ะ
ที่แบบใกล้ๆแถวๆกรุงเทพนี่มีตรงไหนบ้างคะ
ถ้ากรุงเทพถ้าอยู่ตรงกลางๆหน่อยก็จะเป็นร้านปัญญาซีฟู้ดอะค่ะแล้ว
อ๋อปัญญาซีฟู้ด
อ๋อ ทาวน์อินทาวน์
ก็
อืม
จะมีร้านร้านสามสีซีฟู้ดอยู่ใกล้เคียงกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นร้านอาหารซึ่งจะอยู่ในที่ที่แบบว่าเดินทางง่ายหน่อย
ครับ
อืม
นะคะ
ก็จะมีชาบูนางในบางสาขาในกรุงเทพเงี้ยค่ะใน
ค่ะ
อืม
ใช่
สาขาเกษตรสาขา
อืม
รัชดาอะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
ค่ะหรือ
จะมีอยู่
ก็ไม่ไกลนะคุณ
บางมดอะไรก็มี
อืมอัน
ค่ะ
ไปทานหาทานได้
นี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะหา location ก็เข้าไปดูที่ Facebook ได้
ที่ในที่ Facebook
ใช่
ใช่ไหมฮะ
จะมีอยู่
ค่ะแล้วก็
โอเค
ค่ะ
เวลามีอีเวนต์อะไรก็จะอัปเดตใน Facebook ยังไงกดไลค์ไว้ใช่ค่ะ
มีแจ้งนะฮะเอาอย่างแบบใกล้ๆนี้จะไปที่ไหนฮะ
จะมีที่วันพุธเนี้ยค่ะที่สีลมคอมเพล็กซ์
วันพุธสีลมคอมเพล็กซ์คุณผู้ชมครับอ่ะอยากชิมไปถึงที่ได้เลย
ค่ะ
คือถ้าชิมแบบว่ามีตัวใหม่ๆ
ค่ะ
อย่างพวก เนี่ยเมี่ยงคำอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมาเป็นเซตใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ยกขบวนไปเลยค่ะ
ใช่
โอ้โหอ่ะ
อือ
งานนี้
คุณผู้ชมอยากชิมแบบจัดเต็มเหมือนที่ผมชิมมานะฮะก็ไปแล้วกันวันพุธที่สีลม
หือ
มี
คอมเพล็กซ์
10วันนะคะวันพุธวันแรก
10 วันวัน
ใช่ค่ะ
เออนับไปเลยคุณ
พุธวันแรก
ถึงวันที่ 8
อ่ะหาวันไป
ถึงวันที่8 เดือน
ถึงวันที่ 8 กรกฎาคม
กรกฎาคมใช่
ค่ะ
เลยนะฮะอุ้ยที่จริงผมอยากชิมต่ออีกจะทำยังไงดีนะฮะเอาถามราคาด้วยอย่าลืมนะฮะราคาต่อถ้วยดีกว่า
อาราคาเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าตามร้านตามอะไรแบบนี้ตามอีเวนต์ก็ได้อ่ะราคาเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ถ้วยละ45บาทเท่านั้น
45 บาทเอง
ใช่ค่ะ
ถ้วยนะคะ
45 บาท
ค่ะ
โฮ้ยไม่
ถ้าเกิดอย่างนี้ก็จะเป็นชุดละ80แล้ว
80
80 อืม
ก็ได้ดินเผาไปใส่ของเล่นได้ด้วย
อ๋อคือมาทั้งเซตแบบนี้
เออเอากลับบ้านไปได้เลย
ใช
เลย
ใช่
่ไปทั้งเซตได้
โอ้โ
ภาชนะเรา
เลย
ห
ก็เอาไปใช้ต่อได้นะคะ
ค่ะ
อ่ะผมไม่ได้พาดพิงใครนะ แต่ว่าไอศครีมเป็นร้านเนี่ยไอศครีมแบรนด์ชื่อภาษาอังกฤษอ่ะพวกนั้นอ่ะคือลูกละเป็นร้อย200นะคือคุณทานกันได้
ค่ะ อา <laughs> เออ <laughs> ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ของไทยคุณผู้ชมรสชาติไทยๆแล้วก็ไม่ได้อร่อยแพ้เลยอร่อยมากก็ด้วยมีที่เดียวในโลกถ้าคุณผู้ชมไม่ไปชิมผมว่าเสียใจ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะคือเขาเป็นเจ้าแรกในโลกด้วยแล้วก็ยังไม่มีใครที่ดูแล้วเลียนแบบก็น่าจะไม่เหมือนนะเรื่องรสชาติเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ในโลกไง อืม
เออคือเจ๋งตรงนี้นะคะเอาเป็นว่าฝากด้วยใครที่แบบว่าเห็นแล้วแบบอยากไปลองทานก็ลองเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของเขาได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วนอกจากนี้เห็นบอกว่าสั่งได้แล้วด้วยตอนนี้ใช่ไหมฮะเห็นบอก
ใช่ค่ะ Delivery
ค่ะ
ตอนต้นไว้
ได้
ครับช่องทางอะไรเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็สามารถได้ติดต่อได้ที่เบอร์ 0616649900
ครับ
ค่ะหรือว่าจะ
นะคะ
inbox หรือ LINE หรือเฟซมาก็ได้ค่ะ
จะเป็น
นี่เราขึ้นด้าน
onemore
ใช่
ล่างแล้วเนาะ
ไอศกรีม
ตัดนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ตามนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอเห็นบอกว่าทั้งสองท่านรับจัดนอกสถานที่ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
สมมุติมีงานแต่ง
มีงานแต่งงาน
จะเอาเมี่ยงคำไปลง
ค่ะงาน
อืม
จะเอาส้มตำไปลง
สัมมนาค่ะ
ค่ะ
ได้เนาะ
ได้เลยค่ะ
สั่งมาเลยค่ะรับเต็มที่ค่ะ
ครับ นะฮะเอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้หลังไมค์แล้วกันนะฮะติดต่อไปได้ตามช่องทางที่บอกคุณผู้ชมไปด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็จดแคปชั่นไว้รวมไปถึงก็เข้าไปติดตามในเพจของเราได้เหมือนกันนะครับก็จะมีช่องทางบอกอีกหนึ่งทางนะครับสุดท้ายนี้ให้ทั้งสองท่านฝากแบรนด์ดีๆ
ค่ะ
onemore ของเราไว้ให้กับคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันนะเชิญชวนไปลองด้วย
ค่ะ
ค่ะก็วันพุธนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์ก็ฝากแบรนด์ไทยๆนะคะที่เรามีความตั้งใจในการที่จะทำผลิตไอศครีมนะคะเป็นสูตรที่เป็นเฉพาะของเราสองคนเพื่อที่จะให้ผู้บริโภครู้สึกสนุกแล้วก็อร่อยไปกับไอศครีมของ onemore นะคะฝาก onemore ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ ถ้าใครอยากจะมาลิ้มลองประสบการณ์ในการทานไอศกรีมที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะ
onemore ยินดีต้อนรับค่ะ
อือหือ
นี่แหละสั้นๆนะฮะยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ONE One
ใช่
Never Enough
enough ใช่
ค่ะ
นี่แหละฮะลูกเดียวไม่พอจริงๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากที่นำสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนวันนี้ได้ชิมด้วยอร่อยมากๆเลยขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณมากเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันต่อกับรายการด้นสยามค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ